สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันใหม่ ไม่ได้เจอกันมาหลายวัน เราลืมแจ้งนะผมจะไม่ได้ถ่ายนานหน่อย วันนี้เราจะมาเล่นแอปนี้ มันเป็นแอปวาด รูปต่อๆกัน โฆษณา ตัดคลิปแป๊บ โอเค นี่เราจะมาวาดรูปนี้กันหน่อยกัน เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บ โอเคตัดคลิปมาตอนนี้ละกันเพราะว่ามันใกล้แล้ว นี่คือวิธีคืออ่ะเดี๋ยวออกไปสอนก่อน นี่คืออันดับแรกอะนะ อันนี้ที่เราจะวาดเองคือกดบวก อันนี้คือที่เราตั้งใจวาดที่สุดเลยนะ
เลมอนเปรี้ยวเราเสียงใสร้องเพลงเพราะเลยจ้านี่
อะ ตัดคลิปนั่นแหละ อืมทุกคน อันนี้คืออันที่เราบอกว่าตั้งใจที่สุดดูนะ ให้มี เรา
เลมอนเปรี้ยวเราเสียงใสร้องเพลงเพราะเลยจ้า
ตัดคลิป อ่าทุกคนนี่คือเราสามารถทำเองได้นะวาดไปเลย นี่คืออันที่สองนะคืออันนี้ นี่เราวงไว้ เราแต่ละอันที่มีมีอันเนี้ย คือต้องดูโฆษณาอันนี้เราดูไปแล้วก็ไม่มีอันเนี้ยใช้ได้เลย อันที่เราวงกลมมาเป็นไฟ ใช้ได้เลยแมวต้องดูโฆษณาเราดูไปแล้วนกก็ต้องดู แบบเรามาทำอันนี้กัน นั้นแมวแล้วก็ตัดคลิปเกมมาทุกคน นี่กดเข้ามาอันนี้นะ
เลมอนเปรี้ยวเราเสียงใสร้องเพลงเพราะเลยจ้าโซมันนี่ออติออนเลมอนนี่โอ้ยเดี๋ยวสิเราไม่พอเหรอ
ดูด้วยกันนะครั้งเนี้ย
งั้นเดี๋ยวแป๊บนึง ขอเข้าแอป Star Maker แป๊บ ดาวน์โหลดได้ฟรีใน Play Store และ App Store เลยแอปร้องเพลง
ตัดคลิปก็ได้ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วก็กดคำว่าวาดนะ คนนี่นี่มันจะให้เราขยายเป็นวาดตามเส้นหรือว่าจะให้เรา วาดตามมันไปเลยอะไรแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือปรับระดับได้ให้เราเลื่อนดินสอไปข้างบนหรือนิ้วนะ อ่าเดี๋ยวพี่จะใช้อย่างนี้ นี่ เงียบไปไหมทุกคนต้องใช้สมาธิ นี่ นี่ วาดไปเลยเลย ทุกคนถ้าจะถามว่าจะระบายสีไหมไม่ ใครจะเข้ามาแอปนี้ระบายสีก็ระบายนะเดี๋ยวลงชื่อ เกมให้ถ้าอยากเล่น ได้ไหมเนี่ย นี่น้องเริ่มยกมือบายบายแล้ว แต่ยังไม่ได้ยกขนาดนั้น นี่ เอฟ ซี ถ้าดูอยู่นะ อุ้ยยังเบี้ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวบอก คือเมื่อวันเสาร์นั้นเราไปเที่ยวมา ไม่ได้ถ่าย จริงๆจะถ่ายลง TikTok แต่ไม่ได้ถ่าย เพราะว่าเดี๋ยวแม่ก็จะบ่นว่า มาเที่ยวทั้งทีทำไมเล่นโทรศัพท์บาบานู่นนี่นั่น ได้ไหมทุกคน อ้าไม่สวยอ่ะโอ้โหไม่เป็นไร ถ้าเสร็จแล้วนะเราก็มากดตรงนี้แต่เรายังไม่เสร็จตรงนี้ มองทันเปล่า คนทำมองไม่ค่อยทันเนี่ย ทุกคน จะเงียบสักพักนะ เราจะไม่รู้จะพูดอะไร นี่ต่อไปตรงที่มันน้องลงบายบายแล้ว นี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ให้ทายเราใช้อะไรเขียน พิมพ์มาในแชท ทุกคนอาจคิดว่ามือ iPad ดินสอ นี่คือช้อยจะไม่ได้นะทุกคน ตอนนี้ลืมวาดคาง เบี้ยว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  เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะลงออบบี้นะ ชอบชอบลม เบี้ยวไม่เป็นไรใช่ไหมทุกคน เมื่อยทุกคน งั้นขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย แค่นี้ก็เมื่อยแหละ กดดิ่งกงกิ้งกงกิ้งด้วย พอคลิปมาก็จะเด้ง บ๊ายบาย